ก้อนเท่านี้ ดู
แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
แค่นี้เหรอ ก็แค่นี้นะ
เฮ้ยได้เสียง เอาก้อนเท่านี้ไหมล่ะ
โอ้โห
ตัวใหญ่สักหนึ่งรอบสิ
เฮ้ยได้เสียงน้ำแล้ว
ตอนนี้ครับ
โอ้โห
อ่ะดีเลย
โอ้ย
นี่แน่
ระวังจับ
เฮ้ยพี่แดงเห็นหรือ
ระวัง
เฮ้ย
เปล่าตรงนู้นหรือเปล่าเห็นไหมเห็นหีตรงนู้นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ ไหนวะ
เห็นไหมพี่แดง
โอเคประกลับไหม
ไปกลับปะ
ว้าว
ไม่โดนเลย
โดนแล้ว ดูดิ
แล้วแล้วพี่เจ๋งกับแจ๊บจะตามไปกี่โมง
ไม่รู้ครับ
ไปทุ่มหนึ่งนะบอกพ่อบอกพ่อหนุ่มนะ
แล้ว
จะบอก
ลุงจะไปไหนครับ
ไปร้านนำโชคไงไปเปล่า
ไปตอนไหนเหรอ
ไปสักทุ่มหนึ่ง
พ่อแล้วพ่อเป็นลุงหนูจะเป็นอะไร
ไปอยู่ตอนอยู่อยู่กับผมตอนถึงตอนกลางคืนเลยเหรอครับ
โอ้เดี๋ยวกลับไปรอที่บ้าน
หึ
เดี๋ยวกลับไปรอที่บ้านเจ๊เจ๋งก็ชวนแม่ไปด้วยเดี๋ยวแม่โตเดี๋ยวบอกพ่อหนุ่มก่อนไปเจอกันที่ร้านเนาะ
โอเค ครับ
เคยไปยังร้านนำโชค
ร้านไหน
เกิดไปแล้วแต่ว่า ยังไม่เคยไปอีก
ร้านใหม่นะ
ใช่
ไปแล้ว
ขึ้นตรงนี้